ลิสงค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะออกมาตามรากแขนงแบบนี้นะคะ ก็เป็นแปลงเขาค่ะ สวยงามนะคะ ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็ แงะๆให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่เขาก็จะมาเก็บกู้อีกทีนะเขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวเนาะเก็บกู้ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ถั่วลิสง ที่มีประโยชน์ที่เราชอบกินกันนี่แหละค่ะ นะคะ ก็ถือเป็นพืชชนิดหนึ่ง ที่เป็นการบำรุงดินไปด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะถั่วลิสงถั่วลิสงนะคะ ต้นเขาเป็นแบบนี้ละค่ะ ต้นของถั่วลิสง และก็นี่คือฝักถั่วลิสงค่ะ นี่แหละค่ะ ให้ดูให้ชมนะคะ กับต้นของเขา ถั่วลิสงค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ